ศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอมัญจาคีรี บูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการช่วยเหลือครัวเรือนยากจน นายพรชัย สีสันอายุ 44 ปี เป็นผู้ตกเกณฑ์เรื่องที่อยู่อาศัย และเป็นผู้พิการทางจิตใจหรือพฤติกรรม
สวัสดีครับ ผมชื่อนายพรชัยศรีสัน เราต้องสู้ เราต้องยอมเหนื่อยและความสุขจะได้ตามมาครับ
ปัจจุบันได้อยู่อาศัยเนื้อที่ 82 ตารางวา บ้านเดิมที่เคยอาศัยอยู่กับครอบครัวมาตั้งแต่เล็ก ได้ถูกรื้อถอนเนื่องจากสภาพชำรุดผุพัง ได้ต่อเติมเป็นที่อยู่อาศัยโดยใช้สังกะสีมุงหลังคาเป็นผนัง สภาพไม่มั่นคงปลอดภัย ภายหลังมารดาเสียชีวิต บิดาและคนอื่นแยกย้ายไปมีครอบครัวใหม่ คงเหลือนายพรชัย สีสันและพี่สาว ที่อาศัยในบ้านพี่สาวอีกคนในหมู่บ้านเดียวกัน ได้ทำการปลูกผักสวนครัวที่ตัวเองถนัดรอบบริเวณบ้าน ผู้นำหมู่บ้านได้เห็นความเดือดร้อน จึงได้ให้ความช่วยเหลือโดยประสานกับสจพอ.มัญจาคีรี โดยท่านนายอำเภอได้ลงพื้นที่ตรวจสอบและประชุมทีมปฏิบัติการตำบล เพื่อบูรณาการให้ความช่วยเหลือครัวเรือนที่เดือดร้อน สรุปได้ดังนี้
ผม นายวิชาญหล่มเหลา ผู้ใหญ่บ้าน หมู่9บ้านเสาเล้าตำบลนางามอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นครับก็ กินยา โรงพยาบาลมัญจาคีรีอยู่นะเป็นตัวอย่างที่ดีของชุมชนแล้วนะครับ
1. งบประมาณก่อสร้างที่อยู่อาศัย จากที่ทำการปกครองอำเภอมัญจาคีรีจำนวน 50,000 บาท 2. จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ประสานงานโดยองค์การบริหารส่วนตำบลนางามจำนวน 20,000 บาท 3. ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลนางาม 14,000 บาท 4. ผู้นำหมู่บ้านและชาวบ้านช่วยกันบริจาคสมทบจำนวน 11,140 บาท 5. สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอมัญจาคีรีจำนวน 2,000 บาท รวมงบประมาณในการสร้างที่อยู่อาศัยจำนวน 97,140 บาท
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางบุญถมศรีสันเป็นพี่สาวนายพรชัยศรีสันค่ะ เป็นคนขยันค่ะ นายพรชัย ขยันขันแข็งไปรับจ้าง ทั่วไปค่ะ เป็นคนแบบ ว่าพิการแต่แกไม่ ขี้เกียจค่ะ แกขยัน ขันแข็ง ช่วยเหลือ ชาวบ้านดีค่ะ
และมีการจัดพิธีมอบบ้าน โครงการปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้กับผู้ด้อยโอกาส ผู้พิการ ประจำปี 2566 โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น และสมาคมบึงเถากงมาขอนแก่น ร่วมกับปกครองอำเภอมัญจาคีรี และองค์การบริหารส่วนตำบลนางาม โดยนายวิสิตนรสิงห์นายอำเภอมัญจาคีรี มอบหมายให้นายชิดชัยจันเพ็ง ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มบริหารงานปกครอง เป็นประธานในพิธีมอบบ้านผู้ยากไร้เมื่อวันที่ 18 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมา วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีขอนแก่น สนับสนุนอาชีพเพาะเห็ดนางฟ้าและวัสดุสร้างโรงเรือนงบประมาณ 10,000 บาท โดยให้คำแนะนำด้านวิชาการและการสร้างโรงเรือน ทำให้นายพรชัยมีรายได้ 1,600 บาทต่อเดือน และสามารถนำเงินทุนไปซื้อก้อนเห็ดมาต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้ได้อย่างต่อเนื่อง สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอมัญจาคีรี จัดอบรมและมอบวัสดุฝึกอาชีพครัวเรือนยากจน เพื่อส่งเสริมอาชีพปลูกผักจำนวน 2,250 บาท สามารถลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้เดือนละไม่น้อยกว่า 500 บาท ปัจจุบันนายพรชัย สีสัน มีรายได้จากการประกอบอาชีพหลักได้แก่ รับจ้างตัดอ้อยถางหญ้า ในฤดูการตัดอ้อยปีละ 3-4 เดือน มีรายได้เฉลี่ยเดือนละ 6,000 บาท รับจ้างทั่วไปเฉลี่ยเดือนละ 1,250 บาท และมีรายได้จากสวัสดิการภาครัฐ รวมทั้งสิ้นเดือนละ 1,100 บาท อีกทั้งยังมีรายได้จากการประกอบอาชีพเสริมได้แก่ขายเห็ดและผักที่หน่วยงานภาครัฐให้การสนับสนุนจำนวนเพิ่มขึ้น 2,000 บาทต่อเดือน รวมรายได้ทั้งสิ้น 76,200 บาทต่อปี ปัจจุบันนายพรชัยได้ประกอบอาชีพเพิ่มเติมคือเลี้ยงเป็ดจำนวน 20 ตัว เลี้ยงไก่ 5 ตัว และนางบุญถมศรีสันพี่สาวก็ได้มาพักอาศัยอยู่กับน้องชาย เป็นครอบครัวที่อบอุ่นสมบูรณ์ขึ้น ซึ่งเป็นความสำเร็จของการขับเคลื่อนการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอมัญจาคีรี